เวลาเราตายเราได้อะไรไปด้วยกระดูกของตัวเองก็ยังเอาไปด้วยไม่ได้ไม่ต้องคิดถึงยศถานบรรดาศักดิ์ราบยศสนเสริญเยินยอ,ยอทั้งหลายทั้งปวงทิ้งไว้หมดในโลกเมื่ออยู่ในโลกเหมือนกับตัวหนังตัวละครออกมาเต้นแรงเต้นกาข่าเป็นเสนาขเป็นอมมาศข่าเป็นนักปราดบัณฑิตข่าเป็นชาวไรชาวนาในผลที่สุดพอจบการเล่นแล้วก็เก็บข้าฉาก เงียบไปต่างคนต่างไปนี่ก็เหมือนกันนะั่นพวกเราเนี่ยหลวงพ่ออิน,นแสดงเป็นหัวหน้าพระพวกพระเป็นบริวารน,นั่งอยู่ด้วยนั่งฟังชัดทางญาติโยมก็นั่งอยู่นี่ปีบินธบาตกับชาวบ้านโดนแล้วแต่เป็นตัวละครทั้งอลในสุดพอจบแล้วกันนะั่นหลวงพ่ออินก็จะต้องถอดผ้าจีบอออกหมดเดินไปกับพวกเราท่านทั้งหลายเสมอภาคกันคือความตายพอถึงคราวตายมาแล้ว ตายด้วยการเผาไฟทิ้งทั้งพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่นี่ต้องเข้าไปสู่เมรด้วยกันทุกคนไม่มีใครที่จะไม่ไปจุดนั้นพอตายไปแล้วก็เผาข้อในเมรกระดูกก็ทิ้งไว้ในเมรอีกไม่มีใครที่จะเอาไปได้พวกลูกหลานญาติพี่น้องศรัทธาญ,ญาติโยมคนนั้นอ่ะเอาไปลงน้งํามหาสมุทรทะเลเอาไปลงน้ําโขงรต่ว่างลอ,อยอังคารนี่ที่แท้เขก็เอากระดูกไปทิ้งนั่นแหละ เพราะนั้นก็มีเปลี่ยนแค่นั้นชีวิตหนึ่งเพราะนั้นพวกเราจะลืมตนลืมตัวอวดอ้างบางเขาจนไม่รู้จักความดีความชั่วลืมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ประกอบคุณงามความดีเลยหลวงพ่อวันพวกเราหลงจนเกินไปเพราะนั้นพวกเราทุกทกท่านนะ่ที่หลวงพ่อพูดให้ฟังทีงนี้ไม่ให้ย่อหย่อนเนื้ออ่อนข้อต่อการทํามมาหาเลี้ยงชีพเรามีหน้าที่อะไรอยู่ในสถานะไหน เราต้องทําดีที่สุดในสถานะนั้นๆแต่ถึงจะทําดีขนาดไหนในใจแล้วต้องคิดไปอยู่เสมอเออถึงท่านจะทําดีขนาดไหนก็เถอะนะอีกสักวันหนึ่งเราจะต้องทิ้งจะต้องวางทั้งหมดไม่ยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายทั้งปวงแต่ข้าพเจ้าจะสังสมแต่คุณงามความดีจะสังสมแต่บุญกุศลเท่านั้นในจิตในใจนะเพราะนั้นท่านจะตั้งอยู่ในความประมาทเนอะ